สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตะกร้าสานที่เห็นอยู่นี้ดูคุ้นตาอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้รายการเพื่อนคู่คิดพาคุณผู้ชมกลับมาเยี่ยมผู้แทนธุรกิจที่จังหวัดราชบุรีค่ะ ที่เขาได้นำเอาเถาวัลย์มาผสมผสานกับเครื่องปั้นดินเผา จนกลายเป็นของใช้ของตกแต่งบ้านที่สวยแปลกตาค่ะ คุณศิริวรรณผู้แทนธุรกิจของเราเล่าว่า หลังจากทำตลาดตัวตะกร้าเถาวัลย์มาได้กว่า 10 ปี ก็ได้รับผลตอบรับที่ดีจากลูกค้ามาโดยตลอด ซึ่งแต่ละปีลูกค้าก็จะรอที่จะได้เห็นผลิตภัณฑ์เถาวัลย์รูปแบบใหม่ๆทำให้คุณศิริวรรณมีแนวคิดที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ ให้มีความแปลกใหม่อยู่ตลอด เพื่อตอบสนองกับความต้องการของลูกค้าค่ะ คุณเก๋คะทราบมาว่าก่อนที่จะมาเป็นเครื่องปั้นดินเผาแบบนี้ คุณเก๋ได้ลองผิดลองถูกพัฒนามาหลากหลายรูปแบบแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะก็คือเราเริ่มตั้งแต่เป็นเถาวัลย์ล้วนๆนะคะจนมาผสมกับพวกแก้วกะลาแล้วก็โครงลวดอะค่ะและตัวเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยคือในราชบุรีมันเป็นเมืองโอ่งเราก็เลยเห็นว่าตัวเนี้ยมันน่าจะเอามาทำอะไรได้อาจจะเพิ่มมูลค่าได้แล้วก็อาจทำออกมาแล้วอาจจะแปลกแตกต่างจากที่อื่นนะคะก็เลยทดลองทำตัวนี้ขึ้นมา
และเครื่องปั้นดินเผานี้ก็ปั้นเองด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะก็คือเดิมทีเนี่ยเราก็คือซื้อผลิตภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาของที่อื่นมาแต่ว่าบางทีมันด้วยไม่ได้ขนาดไม่ได้รูปแบบที่เราต้องการเนี่ยเราก็เลย ทดลองปั้นของเราเองขึ้นมาแล้วก็มีเป็นเหมือนกับว่าเป็นการอนุรักษ์เอาพวกเครื่องปั้นดินเผาของเมืองราชบุรีเราไว้ด้วยค่ะ
เค้กสังเกตเห็นว่ามีสินค้าทั้งชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะ แล้วอย่างนี้คุณเก๋วางกลุ่มเป้าหมายเอาไว้ยังไงบ้างคะ
ก็จะมีหลายกลุ่มอะค่ะกลุ่มแรกก็คือจะเป็นของตกแต่งบ้านตกแต่งสวนเนี่ยก็สำหรับคนที่เขาชอบพวกนี้โดยเฉพาะก็จะมีพวกแจกันพวกกระถางต้นไม้เล็กๆไว้ในบ้านหรือว่าพวกกลุ่มน้ำตกที่จัดสวนอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็จะมีกลุ่มถ้าจะเป็นกลุ่มโรงแรมรีสอร์ทเนี่ยก็อาจจะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆเป็นเตียงนอนรวมถึงแบบสร้างเป็นบ้านเป็นหลังเลยก็มีค่ะ
เนื่องจากว่ามันเป็นสินค้าที่ทำจากธรรมชาติและเป็นงานทำมืออย่างนี้ เชื่อว่าตลาดต่างประเทศต้องชอบด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะก็ลูกค้าต่างประเทศของเราก็ประมาณ 80% ก็จะมีอเมริกายุโรปเกาหลีญี่ปุ่นฮ่องกงกับสิงคโปร์อะค่ะ
เถาวัลย์อาจดูเหมือนเป็นวัชพืชไร้ค่านะคะ แต่วันนี้คุณศิริวรรณได้สร้างคุณค่าและส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกเถาวัลย์เพื่อเป็นรายได้เสริม รวมทั้งยังเป็นการอนุรักษ์พันธุ์เถาวัลย์ไว้อีกด้วยค่ะสำหรับข้อมูลดีๆแบบนี้สามารถเข้าไปอ่านได้ที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิด วันนี้สวัสดีค่ะ